สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ FC เขม กมลชัย ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านของพี่ผู้ใหญ่จิรทิพย์ ม่วงงามคือเก่านะครับ อยู่อำเภอนาดีนะครับ อยู่หมู่อีหยังครับพี่
หมู่ 7
อันนี้พี่จุ๋มครับ พี่จุ๋มนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ภรรยาของพี่ผู้ใหญ่จิรทิพย์ ม่วงงามนะครับ อยู่ทุ่งนามื้อเช้านะครับ ที่ไปมื้อเช้าก็เป็น เขาเอิ้นอีหยังอะ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ อันสวนผสมผสานเพิ่นนะครับ แล้วก็อยู่บ้านเพิ่นก็มี เขาเอิ้นอีหยังอะ
งานหัตถกรรม
งานหัตถกรรมอีกนะครับ หัตถกรรมจักสานนะครับ อันนี้
รายได้เสริมของแม่บ้านเนาะ
นะครับ อันนี้คือพี่จุ๋มนะครับ เพิ่นเป็นกำลังสานอยู่นะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้เนาะ อันนี้เป็นเก้าอี้ครับ ธรรมดา ธรรมดาก็สิมีแบบ เขาเอิ้นอีหยัง เก้าอี้อีหยังก็พี่
เก้าอี้นอนชายหาด
เก้าอี้ชายหาดแบบเป็นยาวๆ เป็นยาวๆนะครับ ก็ตัวหนึ่งใช้เวลาประมาณ 2 มื้อนะครับพี่จุ๋ม ใช้ประมาณ 2 มื้อ ตัวละ 560
เฮ้ย 200 กว่า
ตัวละ 200 กว่าบาทนะครับ ก็สิตก แต่ก็สิตกลงมาประมาณ ตัวหนึ่ง 2 มื้อก็สิอยู่ประมาณมื้อละ 100 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นงาน
อาชีพเสริม
อาชีพเสริมนะครับ
ของแม่บ้าน
นะครับ นี่นะครับ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดนะครับ สานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ใส่ถุงมือพร้อมนะครับ
โอ้ เจ็บมือเด้อ
กันโรคโควิดนะ
เจ็บมือนี่ล่ะ
กันโรคโควิดนะครับ เดี๋ยวสิยกตัวมันแล้วมาให้เบิ่งนะครับ สิยกตัวมันแล้วมาให้เบิ่ง
สามตัวซ้อนกันเลย พร้อมส่ง
อันนี้คือ
อันนี้รอเก็บ
อันนี้คือ
รอเก็บหนวด
อ๋อ
รอเก็บรายละเอียด เก็บซ่อนปลาย เก็บปม
นี่นะครับ แม่นบ่ อันนี้คือรอเก็บรายละเอียดเนาะ
ใช่ เนี่ยพวกเนี้ย
เดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งดีๆก่อน เพราะว่ามันเป็นคลิปครับ มันก็กดกล้องกลับบ่ได้ อันนี้นะครับคือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ รอตัดอันนี้แม่นบ่
จ้ะ รอซ่อนปลาย เก็บปลาย
รอซ่อนปลาย รอเก็บรายละเอียดตรงนี้นะครับ เก็บรายละเอียดปึ๊บ อันนี้คือแล้วเหรอบัดนี้
แล้วแล้ว รอส่ง
อันนี้คือรอส่งนะครับ
ใช่ มันจะไม่มี
เอาขาเป็นแนวนี้บ่ ขาบ่เก็บบ่
บ่ เอาไว้จังซี่ เดี๋ยวเขาจะไปใส่ปลอกมันอีกทีนึง เดี๋ยวเขาจะตัดออก
อ๋อ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็ขาเพิ่นก็สิเอาไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีปลอกใส่ให้อีกเทื่อนึงนะครับ
งานส่งยุโรป
ฮะ
ส่งยุโรป
งานส่งยุโรปเลยเด้ครับพี่น้องนะครับ งานส่งนอกนะครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ตัวละ 200 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าส่งไปขายเมืองนอก ผู้เขาส่งเขาก็สิขายตัวละหลายบาทอยู่ดอกผมว่า <laughs>
มาที่นี่ไปเบิ่งอันโคกหนองนา
เอามันคือบ่ลงบ่
ฮะ
คือบ่ลงบ่
มันแน่น
โคกหนองนาอยู่ไสบัด
ๆอยู่หลังบ้าน
ฮะ
อยู่หลังบ้าน
มีอีกพี่น้องนะครับ
เนื้อที่ประมาณงาน เนื้อที่ประมาณงานอยู่หลังบ้าน
หมายถึงว่าที่นาจำลอง
โคกหนองนาโมเดล
โคกหนองนาโมเดลจำลองนะครับ เป็นสีเห็ดเหมือนกับไร่นา
สวนผสมแต่บ่มีนา
สวนผสม นะครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งพี่น้องนะครับ ว่า
มี
หลังบ้านพื้นที่หลังบ้านเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่
มีคลองไส้ไก่ ไว้เก็บน้ำ
พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งทงมื้อนี้นะครับเลาะเบิ่งหัตถกรรมนะครับของบ้านบ้านนี้ยัง
โนนสูง
บ้านโนนสูงหมู่
หมู่ 7
หมู่7นะครับตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับป้าพี่น้องย่างไปเบิ่งกัน มาครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อันนี้คือ
โคกหนองนาพื้นที่2งานนะครับ เป็นโคกหนองนา
จำลอง
อันนี้คือคลองไส้ไก่
นะครับ
คลองไส้ไก่มีเอาไว้เพื่อเวลาฝนตก ฝนตกลงมา เพราะที่มันอยู่บนโคกที่อยู่บนโคกแล้วจะสามารถเก็บน้ำ100%จากน้ำฝน
ครับ
แล้วก็การที่มีคลองไส้ไก่นี่คือให้น้ำมันแลนแลนรอบทั่วแปลงเลย แล้วห้องสิบ่ต้องหวดน้ำตัวใหม่เพราะว่าคือหนึ่งดินน้ำจะซึมเข้าใต้ต้นไม้เองโดยอัตโนมัตินะครับขอบต้นไม้ผมก็จะปลูกสักทองตะเคียนทองมะค่ามะฮอกกานียางนาครับปลูกเอาไว้นะครับเนาะปลูกเอาไว้หลายอยู่ครับก็เอาไว้เป็นไม้บำนาญเนาะ
ครับ
ตอนเอาเถามาเฮ็ดหยังบ่ได้แต่ว่าอยู่ระหว่างต้นไม้มันน้อยอยู่กะปลูกพริกมะเขือครับปลูกทั่วเอาไว้กินเองนะครับตรงนี้ก็เป็นฟางเก็บไว้ให้ควายเลี้ยงควายอยู่หาตัวหกตัวครับ
นะครับ
ส่วนด้านหลังจะมีหอยเลี้ยงหอยขมพร้อม <laughs> เลี้ยงหอยขม
อ๋อเลี้ยงหอยขมใจบ่อพร้อม
แม่นครับแม่นครับ
ถ้าบ่มีสระอานี่ก็เอิ้นว่าควายนะครับ ภาษาอีสานเฮานะครับบ่แม่นคำหยาบเด้อพี่น้องนะครับ
เลี้ยงควายเลี้ยงควายครับ อันนี้หลุมเป็นคลองเขาเรียกว่าหลุมขนมครกนะครับ
ครับ
ตามในหลวงรัชกาลที่9นะครับคลองไส้ไก่ต้องมีหลุมขนมครกเพื่อเวลาน้ำมาเนาะฝนตกมาสิต้องมาเต็มอยู่นี่ก่อนแล้วก็น้ำก็สิไหลทรงทั่วแปลงนะครับเนาะทั่วแปลงเพื่อเฮาสิได้บ่ต้องรดน้ำรดน้ำผักของเฮานะครับ
อันนี้คือจำลองนะครับ อันนี้คือเป็นเหตุจำลองนะครับ
มีครบทุกอย่างเลย
แต่ทำทุกอย่างให้เป็นจริงนะครับทำทุกอย่างจริงแต่ว่าเป็นจำลองนะครับเป็นแปลงเล็กๆนะครับ
แปลงเล็กๆ แปลงสาธิตแปลงสาธิต
ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆที่จริง ๆก็สิเป็นคลองลึกกว่านี้เนาะ
ถ้าคลองไส้ไก่ก็ต้องซ้ำนี่ครับ
ซ้ำนี่บ่
แม่นครับคลองไส้ไก่ต้องซ้ำนี่ทั่วๆไปนะเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกมาเราต้องมีสายใหญ่ครับสายใหญ่เพื่อเอาไว้เอาไว้เก็บน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำแล่นลงน้ำคลองไส้ไก่นะครับ
อ๋อ ครับ
สังเกตเบื้องแปลงของผมเนี่ยมันก็จะมีคลองนะครับเนาะคลองเต็มแปลงผมหมดเลย
บักม่วงบักม่วงสุกกินได้บ่
อันนี้ได้อยู่ครับ อันนี้เป็น มหาชนก
มันสุก
เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว
มันสุกหรือมันบ่สุกนี่เหลืองๆ
น่าจะสุก
เห็นบ่พี่น้อง
โชคอนันต์ อันนี้โชคอนันต์
ปิดได้นี่
เด็ดได้เลย
นี่แน่น่ากิน
ปลูกเอาไว้หลายอย่าง
อ๋อ มันคือเหลือง เหลืองคือแข็งแท้
โชคอนันต์ โชคอนันต์
มะม่วงโชคอนันต์ครับพี่น้อง โชคอนันต์ฟาร์ม
แล้วก็มันมะยงชิดนะครับ ปลูกเอาไว้ 3 ปีที่แล้ว พวกนี้ 3 ปีกว่าทั้งเบิดเลยครับ ได้กินผลผลิตแล้ว มะยงชิดก็เจ็ดต้น ปีนี้ก็ออกเต็มทุกต้นเลยครับ
อยู่ข้างๆ มะยงชิดนี่คือฟาร์มไก่
ไก่ไข่กับไก่บ้าน
ครับ พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง นะครับ อันนี้คือนะครับ เหมือนจริงนะ คลองไส้ไก่สิส่ำนี่แม่นบ่
จริงๆ มันน้อยกว่าหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าอยากได้น้ำหลายๆ นะ ตรงนี้ก็คือว่าห่มดินนะครับ เอาดินที่ขุดขึ้นมา เอามาไว้ที่ปลูกของเนาะ ห่มดินด้วยฟาง เอาฟางห่มดินเสร็จแล้วก็เอามูลสัตว์นะ มูลงัว มูลควาย ทับลงไปแล้วก็ใช้น้ำจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์กับกากน้ำตาลครับ หด ครับ กลายเป็นปุ๋ยเพื่อให้ดินมีความชุ่มชื้นตลอดเวลา
อันนี้คือผู้นำหมู่บ้านโนนสูงนะครับ
ครับ ก็ปลูกทุกอย่างครับ
ย่างได้แม่นบ่นี่ ผมย่างได้
ได้เบิด ได้เบิดครับ
โอ้ย ม่วงคือดกแต่พี่น้องเนี่ย หอยตัวโซ่ติเศษอยู่นะครับ
ถามอยู่ดีว่าเป็นหยังคือดกแท้ เขาบอกว่าอยู่เพื่อลูกก็ว่า
ฮะ
ก็อยู่เพื่อลูก ลูกมันหลายก็ว่า
โอ้ จะถามต้นมะม่วง
ถามเนี่ย คุยกัน
เพิ่นถามกันล่ะพี่น้อง อยู่เพื่อลูกเพิ่นว่า โอเคนะครับ
มะยงชิดก็เพิ่งจะเบิดไป
อันนี้ต้นมะยงชิดนะครับ ต้นมะยงชิด
มันเพิ่งเบิดไป
ต้นมะยงชิดนะครับ
ปลูกทุกอย่างครับ
นี่นะครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง ครับ อันนี้คือคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่มันเหมือน พื้นที่เท่าไหร่ครับพี่นี่
2 งานครับตรงนี้
พื้นที่ 2 งาน
เฮ็ดบ้านเป็น 2 งาน โดย 2 งานที่มันไร่หนึ่ง
อ๋อ ที่ตรงนี้ 1 ไร่นะครับ
เป็นที่เป็นโคก
อ๋อ นะครับ ถ้าแม่นเฮ็ด เขาเอิ้นอิหยังอะ เขาเอิ้นอิหยังที่เคยเห็นอันเพิ่นเอาบ่อน่ะไหม บ่อ เป็นบ่อซีเมนต์น่ะไหม ที่เขาเจ้าปลูกข้าวน่ะไหม
ปลูกข้าวในวงบ่อบ่
แม่น
ตรงนั้น ตรงนี้พอดีที่มันแคบ มันบ่พอ มันมีอีกที่แปลงตรงหน้าอยู่
เนาะ ถ้ามีตรงนี้เลี้ยงนี่ คือสิงามเด้ ผมว่าน่ะ
เฮ็ดได้
เขียวงามชะอุ่มเลยเนาะ
แม่นอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นกระโดนครับ กระโดนน้ำก็มีนะครับปลูกหมดทุกอย่าง
นี่นะครับ
ผักติ้วก็ดี มะม่วงหิมพานต์ก็มี หิมพานต์ ละมุด มังคุด พุทรา มีเบิด ด้านหลังก็จะเป็นโรงเก็บฟาง เอาไว้ให้ควายครับ
ใช่อ่ะ
นั่นน่ะ ข้างหลัง
อ๋อ อ๋อ นี่นะครับ แม่นครับ อันนี้คือโรงเก็บฟางนะครับ โรงเก็บฟาง
ที่เมื่อกี้อยู่ข้างนอกเอาเข้ามามันเบิด
อ๋อ นะครับ นี่นะครับ
ตรงนี้เป็นไม้สักนะครับ สักทอง อันนี้จะเป็นกระโดนนะครับ
ครับ
มะฮอกกานี ผักติ้ว ผักเม็กครับ มีครบเบิดทุกอย่าง ใบแมงลัก
อันนี้คือถ้าเกิดว่าเขาปิดจังหวัดหรือว่าปิดประเทศตอนนี้ก็คืออยู่ได้
อยู่ได้ครับ อยู่ได้ครับ
อยู่ได้โดยบ่ต้องไปซื้อของ
บ่ต้องไปซื้อของหยังเลย
บ่ต้อง
บักแข้งก็มีครับ มีทุกอย่าง
บ่ต้องไปเดือดร้อนกับอันซุปเปอร์มาร์ทแข่งกันซื้อของมาตุนไว้ คืออยู่ในเมืองนอกหลายๆ เมืองที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ ซื้อของมาตุนไว้จนของบ่มีขาย
อันนี้ก็ผักเม็กเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น พริกก็มี มีเบิดทุกอย่างครับ สะเดามาเลนะครับ ยางนา ไม้ยางนะครับ ต้นยาง ต้นมะฮอกกานีเอาไว้ เดี๋ยวอีกสักหน่อยหนึ่ง ถ้ามันใหญ่ขึ้นนะครับ ต้นมันเราก็สิขายได้ เขาเรียกไม้พออยู่ ไม้พออยู่ สามารถสร้างบ้านได้นะครับ
ครับ
ปลูกเอาไว้เยอะอยู่ครับ หลายอย่างเลย มะเขือพวงก็มี
หลายอย่างพี่น้อง
ใบแมงลักนะครับ มีครบเบิดทุกอย่าง
แต่ว่าอันนี้ก็คือทุกอย่างนี้ได้กินผลผลิตหมดแล้ว
แม่นครับ แม่นครับพริกก็มีครับ
เนาะครับ
พริก
ทุกอย่างนี่กินผลผลิตหมดแล้ว
มะละกอ ทุกอย่างมีครบเบิดนะ ผักขมก็มี ผักขมก็
พุ่นนะ ปลูกเอาไว้ มีเบิดพี่น้อง คือทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ถ้ามีน้ำ แต่ว่าตอนอันนี้เพิ่งขุดแม่นบ่
เพิ่งขุดครับ เพิ่งขุด
เพิ่งสิขุด
ใช่
เพราะว่ามันยังแห้งๆ อยู่ ยังอันนี้
รอฝน จริงๆ ว่าจะปล่อยน้ำก็เลยเห็นว่าเผื่อพายุมันเข้าก็เสียดาย
อ๋อ
เปิดน้ำใส่
จริงๆ เพิ่นสิปล่อยน้ำมานะครับ
ต้นสักนี่ก็ปลูกครับ แป๊บเดียวใหญ่แล้ว
นะครับ
สัก เบิ่ง แล้วก็มะม่วงหิมพานต์ก็ได้กินครับ กินใบครับทุกอย่าง
นะ เบิ่งมะม่วงมีแต่หน่วย มีแต่ต้นดกๆ พี่น้อง ห้อยโตโซโตเซอยู่
ครับ
นะครับ
บ่ถึงปิดจังหวัด ปิดอำเภอก็ยังมีหม่องอยู่หม่องกินเนาะ เพราะว่าผักก็มี พริกก็มีปลูกเองใบยี่หร่าก็มี
แม่น คือจังมื้อเช้านี่ที่ลงไปไลฟ์สดอยู่อันทุ่งนานะครับ อันนั้นก็มีปูมีปลาให้กินนะครับ
แม่นครับ
คืออยู่ได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นฟาร์มไก่นี่ไก่ไข่บ่
ไก่ไข่ครับ ไก่เนื้อก็มีครับอยู่ไก่บ้านก็มีครับ
นี่ครับไก่ไข่นะครับ
ไก่บ้านก็มี
เพิ่นเลี้ยงนะครับ
อันนี้ก็เป็นซุ้มเฮ็ดเองกับมือนะครับ ตั้งแต่ไปอบรมมาก็มาเฮ็ดแบบนี้แหละ
ซุ้มหยังนี่
อันนี้ซุ้มปลูกไอ้ดอกขจรครับ ดอกขจรหรือว่าดอกสลิดนะครับ กำลังปลูกครับ
อ๋อ นะครับ
ดอกขจรหรือว่าดอกสลิดครับ
นะครับ มี
มะกอกก็มี
ข้างในก็สิมีใบแมงลักนี่คือผักอีตู่ลาวนะครับ อีตู่ลาว
สะระแหน่ต้นก็มีครับ
สะระแหน่ต้น แล้วก็ต้นพุ้นนะ ทางพุ้นแม่นขี้เหล็กเนาะ
ขี้เหล็ก มะม่วงหาว มะนาวโห่ ใบยี่หร่า
นะครับ
มีครบเบิดทุกอย่างครับ
อันนี้ต้น
ใบกะเพรา
อันนี้ต้นมะแว้งนะครับ
<laughs> มะเขือพวง มะละกอก็มีปลูก
ต้นมะแว้ง
ครับ อยู่พุ้นก็ออกหน่วยแล้ว อยากกินส้มตำนี่ก็บ่ต้องไปไสเลย
แม่น อันนี้ต้นหยัง บักกูดบ่
แม่นครับ
ต้นบักกูดสูงๆ คือสูงแท้
มะกรูดนี่หลายปีแล้วครับ
อ๋อ
6-7 ปีแล้ว ตั้งแต่ได้โดนนะครับ
มีหมดทุกอย่างนะครับ อันนี้คือพื้นที่อยู่หลังบ้านเพิ่น
หลังบ้านครับ ของงาน
อยู่หลังบ้านนะครับ
เดี๋ยวรอฝนตกมาก็ตรงนี้ก็สิเป็นเก็บน้ำนะครับ
อยู่หลังบ้าน
เพราะที่มันนี่สูงสุด แล้วก็สิปล่อยน้ำไปตามคลอง
อ๋อ นะครับ อันนี้คือบ่อใหญ่ต่อไป
แม่น แม่นครับ แต่เป็นหยังผมถึงกั้นทดเอาไว้นะครับเนาะ เพราะว่าคือหนึ่งบ่ให้น้ำมันไหลผ่านนะ อ๋อ น้ำเป็นกั้นอยู่ทดเหมือนฝายชะลอน้ำนะ เป็นบางช่วงบางช่วง แล้วก็พอน้ำมันขังแล้วน้ำมันสิกระจายไปตามพื้นดินนะครับเนาะ แล้วแปลงนี่ก็สิชุ่มไปด้วยน้ำนะครับ ใบอีเลิศก็มี มีหมดทุกอย่าง
มีทุกอย่าง อันนี้ต้นนี้หยังนี่ ผักอีหุ่มบ่นี่
ใบมะรุมครับ อันนี้ก็กินใบกินดอกได้
ใบอีหุ่ม ผักอีหุ่มกับมะรุมนี่อันเดียวกันบ่
น่าสิเป็นอันเดียวกัน ข่าตะไคร้ก็มีครับ ข่าตะไคร้มี
นะครับ อัน
กระชายโหระพามี
เฮ็ดสีรถพร้อมบ่ คือจั่งเห็นรถจอดอยู่ทางหน้า
แม่นอยู่ครับ สีนี่ของหลานครับ ของหลานชาย
โอ้
หลานชายเปิดอู่สีนะครับ นะครับ เปิดอู่สีรถ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถตุ๊กๆ นะครับ เฮ็ดสีใหม่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง เดี๋ยวลองขับ ลองขับเบิ่งพี่น้องนะครับ
มา มา
สวยสวยสวย ไปเบิ่งรถ มาพี่น้อง คันนี้บ่ เพิ่นว่า เพิ่นถามว่าคันนี้บ่ คันนี้บ่ครับนะครับ คันนี้บ่ครับ ขับบ่เป็น
บักสีดาก็มี
อันนี้ก็สิเป็นใบเตยนะครับ หอมนะครับ เตยหอม
เตยหอม
มะม่วงหัวเหลือง เดี๋ยวจั่งมากินพี่น้อง
หลายหลาย
นี่อ่ะพี่น้อง มาแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ ฮอดแล้ว อันนี้คือตุ๊กๆ นะครับ สีงามๆ พี่น้อง สีออกม่วงๆ นะครับ
สีม่วง
อยู่ไสต้นตะลิงปิง
นี่เด้ ตะลิงปิงออกลูกเบิดแต่ปีแต่ชาติ
อ้าว ข่อยบ่แม่นต้นบักยม
นี่บักยมต้นนี้
อันนี้ต้นบักยม อันนี้ต้นตะลิงปิง
แม่น
โอ้ อันนี้ตะลิงปิงนะครับ
เบิดเมื่อกี้นี้ อย่างหลายอ่ะ
ต้นตะลิงปิง
บ่เป็น 100 โล
ตะลิงปิงอยู่หน้าบ้านสองต้นนะครับ
นี่ตอนนี้มันกำลังออกใหม่ มันเบิดรุ่นไปก็ออกใหม่ขึ้นมาสองทั้งปี
ครับ
เบิดปีเลยเนาะ
โอ้ นะครับ โอ้ย สวนกล้วยนี่ของผู้ใดนี่
ของน้าครับ บ้านติดกัน เพิ่นก็ปลูกแบบนี้เบิด เพิ่นก็มีตะไคร้กัน
เฮ็ดเป็นคล้ายๆ กันเนาะ
แม่นครับ เพราะว่ารั้วกินได้นะ ก็สนับสนุนให้ลูกบ้านว่ารั้วกินได้แล้วก็ปลูกทุกอย่าง
โอ้ ฮั้วกินได้ จำพ่อบ่ยังฮั้วพี่น้อง เพิ่นพากันกินฮั้ว
บ่แม่นกินฮั้วครับ คือใส่พื้นที่ทุกที่ให้มันเป็นรายได้เนาะ อย่างน้อยๆ คือรายได้นี่บางครั้งบ่จำเป็นต้องเราต้องเอาไปขาย
ต้องอธิบาย
มื้อใดที่เฮาบ่ได้เอาเงินไปซื้อตะไคร้เขา มื้อใดที่เฮาบ่ต้องจกเงินจากกระเป๋าไปซื้อของนั่น หมายถึงว่านั่นเป็นรายได้ละ เฮาอยากกินใบกะเพราเฮาก็เด็ดอยู่สวนเฮา
ครับ
อยากกินบักมะละกอจังซี้ เฮาก็เอามาตำส้มเอง
โอ้ บักฮุ่งสุกพร้อมพุ้นพี่น้อง
อันนี้เขามาเอาไปเบิดแล้ว
บักฮุ่งสุกพร้อมนะครับ
ของเพิ่นหลายครับ
นะครับ รั้วกินได้นะครับ พี่น้องอย่าเข้าใจว่าเฮาไปกินเสาฮั้วเพิ่นเด้อนะครับ รั้วกินได้นี่หมายถึงว่าเพิ่นปลูกผักสวนครัวไว้ในรั้ว
แม่นแม่น
นะครับ เบิ่ง ลองขับรถตุ๊กๆ เบิ่งกันนะ มันสิเป็นกล้องหน้าเด้อ
กล้องหน้าบ่
แม่น
โอเคครับ
กล้องหน้า
กล้องทางใด
พี้ กล้องทางพี้
จังเห็นเจ้าของบ่
แม่น
อ๋อ
เจ้าก็จับเบิ่งไปนำจังซี้ มาพี้ มายืนพี้ก็ได้
อ่ะ โอเค มา
เนี่ย ลองเบิ่งพี่น้อง ไปอย่าขับตุ๊กๆ มาใกล้ๆ ข่อยแน่
เดี๋ยวเด้อ
มาพี้ มาพี้ก่อน
ระวังมันพุ่งเด้อล่ะ
บ่พุ่งนะ เบรกด้วยขานี่ ข้างขวานี่เบรก
โอ้ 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 เห็นแต่กรุงเทพฯเขาขี่ คือมืด มาพี้ มาพี้ อ้าย มาพี้
อ่ะ ชัดบ่
ขอบคุณ ขอบคุณมือกล้องครับ
มือกล้องจำเป็นจำนา
บ่ คนละคนอยู่ บ่มีคลัตช์บ่
บ่มี บ่มี เกียร์ออโต้
มีแต่เบรก อ๋อ เป็นเกียร์ออโต้ โอ้ แม่นอยู่ สุดยอดครับพี่น้อง สามล้อเกียร์ออโต้นะครับ สุดยอด สตาร์ทเลยบ่นี่
สตาร์ท บิดขึ้นแล้วก็กดปุ่มสตาร์ท
ใช้กด
บิดขึ้น
นี่บ่ เหยียบเบรก
โอเค นั่นล่ะ ข้างขวาเบรก นะครับก็
รถคือถอยเข้ามาจะงามของยุ่งครับเนี่ย
<laughs> ถอยออกได้บ่ เขาเกียร์ถอยรถตัวพี่เออนั่นล่ะ นั่นล่ะไปได้รถเขายังเขาได้เนาะแล้วมือของอะไรเขาได้ก็ต้องเขาได้คือกัน <laughs> ปล่อยเบรก
ถอยเอาเนี่ยมันคือบ่ถอยอ่ะ
ปล่อยเบรกเลยเออนั่นล่ะ <laughs> นะครับ
คือบ่พี่
เสาไฟฟ้า เออบ่เป็นหยังดอกไอ้ผมถือให้ซื้อเด้อผมบ่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเด้อ <laughs> กรณี มานะครับ นั่นล่ะโอ้ มันอยากได้แล้วบ่เหรอ
เอาว่าแม่นได้ไปขี่ไปล่ำอยู่บ่พี่น้อง
เออบ่แม่นหมอลำเข็มสิอยากขี่ไปลำแล้วบ่ครับนี่เนาะ
เอาไว้ครับไปล่ำพี่น้องเอาคืนน้ำใครแม่
ห่วยๆๆคืออยู่บ่ ปลอดภัยบ่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ นะครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวผมสิไปกับหมอลำเข็มเนาะครับ
เอาสิไป
เออนั่นได้อยู่
เอาสิไปใส่นี่ นี่
ไปทุ่งนาไปตัว
ไปทุ่งนาเนาะ
แม่นๆกลับเลี้ยวมื้อนี้เลยนะครับ
ฮะ
นั่นแหละเอากลับรถเลี้ยวมื้อนี้เลย
เดี๋ยวมึงนี้ได้ป่ะ
แม่น เออนั่น ครับก็ <laughs> มา
ก็ดีด้วยล่ะ เอามันคือบ่คืน
เดี๋ยวนึงโอเคไปละไป เออเนาะเขาเกียร์บ่ถึงนะครับมื้อนี้ครับมื้อนี้กับมากับพระเอกหมอลำนะครับเนาะหมอลำกมลชัยนะครับ
เอามันบ่คือกันเนี่ยพี่น้องก็รถกระบะ
โอ้ เบรก <laughs> ถอยหลังนะครับโอ้
ถอยหลังจังหน่อย <laughs> อย่าห้อง
<laughs> นะครับเนาะ ผมเองก็ มากับหมอลำเข็มนะครับเนาะเอาเลยคิดว่าไปก็ไปเหมือนกันเนาะ
ไปนะครับ <laughs> ไปหาตึงแหบาทนี่
ครับ ไปตึกแหเนาะ
พี่น้อง
ผมเองก็
เอามันคือใจลอกแรกลอกแรกถ่ายทั้งหน้าถ่ายทั้งหน้าหันกล้องไปทางหน้าบ่แม่นบ่แม่นถ่ายทั้งหน้า
หมอลำครับ อ๋อโอเค
นี่ทางเดินนะครับ
แม่นบ่ <laughs> เบิ่งก่อน
เดี๋ยวครับ
โอ้
ครับหล่อครับ
หมอลำกมลชัยไปกับหมอลำหนีเที่ยว
หมอลำหยัง
หมอลำหนีเที่ยวเขียวจิรทิพย์ <laughs> เอาละบาดที่นี่ฮั่น
เอาไปจอดใส่ละบัด
หลุดโค้งบ่น้อพี่น้องครับ เบิ่งกันแลกกันเด้อมื้อนี้ <laughs> โรงพยาบาลอยู่ไกลบ่น้อ
แต่ว่าก็มันใส่ดอกแดกดอกแดกดอกแดก
แม่นอยู่ บ่แม่นควายบ่แม่นควายผม
เออเบรกมันคือจึ๊บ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 ดีแท้
ควายผมหลุดเสียแล้วบ่ <laughs> สิได้ไปนำควายเสียนี่
โอ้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  ห่วยห่วย เจ้าครับเด้อตอนเมื่อ
เออได้เลย
<laughs> ฮะ น้ำยังเกาะ เอาอยู่บ่ได้ เอา พี่น้อง นะครับ รอดผ่านพ้นมาด้วยดีนะครับ ตัวพี่
จับเลยมือเนี่ย
บ่จับบ่
เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาเข้าฮ่มซะก่อน ผม <laughs> นะครับ เอารถเข้าฮ่มซะก่อนนะครับ
นี่ลงน้ำเลย
ลงสามล้อขึ้นมอเตอร์ไซค์ต่อครับพี่น้อง เดี๋ยว
มาบุกเบิกเนาะ
นะครับ ไปเอาควายลงน้ำ
ก่อนเดี๋ยวมันเด้อ
เอาควายลงน้ำ
มั่นใจว่าขับเป็นหรือเปล่า
อันนี้คือไร่นาสวนผสมนะครับ เบิ่งทุ่งนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับพี่น้องนะครับ ที่ไหนเอาไว้ไหน
ตลาดเนี่ยมันหายไปไหน
คนไหนอยู่ฝั่งไกล
บ่แม่นไปดอนเนี่ย
ฮะ
ไปดอนเนี่ย
ถือควายดอนมาติ
เออ
อันนี้คือห้วยอีหยังนี่ เป็น
อันนี้เป็นคลองสาธารณะครับ เป็นคลองชัน
ย่างไปบ่บาดนี่
ขี่รถเดี๋ยว
ขี่รถจังได๋
มอเตอร์ไซค์นี่ละ
โอ้ ขี่รถลงไฮ่นานี่บ่ เออ อ่ะ ลองเบิ่งพี่น้อง นะครับ ตะลุยท่งครับ มื้อนี้ตะลุยท่ง เอ้ย โอ้ย พี่น้องสิลายตา
ควายเสียไปนั่นเลย
เอามาฮอดแล้วครับ
เข้าฮ่มกันเนาะ เดี๋ยวไปนอนเนาะ
แม่น ขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาทุ่งนาครับ เพื่อจะมาหาควายดอนนะครับ หรือว่าควายเผือก
ไปเนาะ ควายแบบนี้
นะครับ เห็นแต่เสือก
พอแต่เสือกต้องอยู่แถวนี้แท้ๆ
อู้ มันบ่ของลงน้ำบ่แนวนี้
จ๊ะเอ๋
อู้ คือปล่อยเสือกยาวแท้ เห็นบ่พี่น้อง อยู่ในน้ำ ลงไปได้จั่งใด๋ สั้นปานนี้แหม
จ้ะ มันหาทางลงบ่เจอ เดี๋ยวผมจะต้องไปลัดเอาทางใต้พุ่น
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัด มันคือสิมีทางขึ้น
เดี๋ยวเขาขึ้นให้เขา แต่ว่าปัญหาคือ เขาต้องปลดเสือกมันเนาะ
ขึ้นนี่บ่ได้บ่
บ่น่าได้ดอก แต่ว่าผมเองผมก็สิขึ้นได้หรือบ่
โอ้โห โดดลงไปจั่งใดนี่
ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้ดอก สั้นปานนี้
เออ
สิไปแนวใดบัด มีทางขึ้นอยู่บ่
มีอยู่ทางขึ้น ทางขึ้นเขา ไป ไปลูกไป ขึ้นไปแล้วลูก พอ ไปลัดอยู่ทางขึ้นเด้อ มันน่าจะขึ้นบ่ได้เนาะ
ขึ้นบ่ได้ คันเจ้าบ่จูงไปเขาก็บ่ไปดอก
ถ้าแม่นผมตกลงนี่สิว่าจั่งใดเนาะ <laughs> มื้อนี้พาหมอลำเขมนะครับ มาสัมผัสวิถีชีวิตของอีกมุมหนึ่งนะครับเนาะ ของเกษตรกร เกษตรกรนะครับ แต่ว่าผมสิไปทางไหนกันนี่
นั่นแหละ ย่างไปหั่นล่ะ บูกวกๆ พุ้นโลด
แม่นบ่
ผมบ่ลงไปนำเด้ ผมบ่ได้ใส่รองเท้าบูท นะครับ อันนี้คือควายดอนนะครับ บ้านผมเอิ้นควายดอนนะครับ
ไป ขึ้นไป ขึ้นไป ลูก ขึ้นไป เร็ว ไป ขึ้นไป ไป ขึ้นไป เร็ว ไป ขึ้นไป
อันนี้คือคลองสาธารณะเนาะ
แม่น แม่นอยู่ครับ แม่น เออ นั่น โอ้ มักนะ
โอ้ เกือกน้ำอยู่พุ้น
เออ เราขึ้นไปลัดตรงนี้
นะครับ อ่ะ นะครับ
ไปได้บ่ที่นี่ เดี๋ยวเด้อ
นำเอา นำเอา
นำไปขึ้นน้ำบุญเอา
แม่น ขึ้นได้อยู่บ่บัด
ได้อยู่
เอาบูไป
พระเอกเขม พระเอกเขมขึ้น
ก็ได้แต่หัวขวนแล้วพี่น้อง เขาบ่ลงไปนำเด้ หมุนไป หมุนไป นะครับ เอาขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าแม่นอยู่อันประเทศนอกก็สิเป็นท้องทุ่งอีหยังก็สะวันนาบ่เพิ่นว่า อันนี้ท้องทุ่งชาวนานะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่นจูงขึ้นมาแล้วนะครับ
มีอยู่ห้าตัว
อีหยังห้าตัว
อันควายนี่นะครับ
สีอันเผือกนี่บ่
บ่ สีเผือกเหลืออยู่ตัวเดียว เอาไว้เพื่อพี่น้องมาจะมาเยี่ยมมายามนะ
อ๋อ
เพื่อเพิ่นว่าอยากกินซอยขมๆนะ
ว้าย พู้นนะครับ อยู่ไกลๆ พุ้นนะครับ อีกสามสี่ตัวนะครับ สามสี่ตัว ว่าสิตึกแหคือสิบ่ได้ตึกดอกพี่น้อง มื้อนี้มันค่ำแล้ว ฮะ
ไปนี่ก็ไปตึกก่อน
ตึกจั่งใด๋บ่มีผู้งม
เชือกมัดเอาแหละ
บ่เอาดอก ตึกขึ้นมาก็มัน
ตึกมาก็ต้ม
ต้มจั่งใด๋ อยู่เทิงๆ ก็อยู่เฮือนก็บักหลายหนึ่ง พอละนะครับ บ่ตึกดอก บ่ตึกดอก ตึกเป็นอยู่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าตึกบ่เป็น ตึกน่ะ ตึกเป็นอยู่นะครับ แต่ว่ามันอยู่เฮือนเพิ่น มื้อเช้าเพิ่นก็เอาขึ้นไปหลายเติบแล้วนะครับ
เป็นอยู่ เคยเห็นอยู่หลายเทื่อแล้วล่ะ
นะครับ นี่นะครับ ท้องทุ่งนะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ พี่น้อง บรรยากาศทุ่งนานะครับ ทางอำเภอนาดีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มาเยี่ยมมายามนะครับ ถามข่าวอ้ายชายนะครับ ผู้ใหญ่เขียวนะครับ จิรทิพย์ ม่วงงามนะครับ เป็นผู้นำหมู่บ้านนะครับ อันหมู่บ้านบ้านโนนสูงนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เอาล่ะพี่น้องนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะนะครับ อ้าว บ่เคยเห็นกล้องบ่ มา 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 นะครับ ควายบ่เคยเห็นกล้องครับ นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนามื้อนี้นะครับ เลาะเบิ่งอันไร่นาสวนผสมนะครับ ของผู้ใหญ่เขียวนะครับ จิรทิพย์ ม่วงงามนะครับ แล้วก็เพิ่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ เพิ่นขายมอเตอร์ไซค์คันบักใหญ่หนึ่งนะครับ เพื่อที่ซื้องัวซื้อควายมาเลี้ยงนะครับ เป็นความคิดที่ดีผมว่านะครับ ทุ่งนากว้างนะครับ กว้างกว้างกว้างนะครับ แล้วก็ส่วนนั้นนะครับ ที่ให้เบิ่งมื้อเช้าก็คือส่วนที่เพิ่นขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ เป็นทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เพิ่นก็เฮ็ดตามแนวทางของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ อ่ะนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ FC นะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ที่ให้กำลังใจ ให้ความฮักความแพง ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเด้อนะครับ ที่ให้ความฮักความเมตตานะครับ ความห่วงใย ความปรารถนาดีทุกๆท่านนะครับ แล้วก็กำลังใจนะครับ แรงเชียร์แรงใจจากทุกๆอันด้านทุกอัน บ่ว่าสิเป็นในเมืองไทย แล้วก็เมืองนอกเมืองนา ขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ บุญคุณพี่น้องนะครับ ที่ล้นพ้นเหลือเกินนะครับ ขอบบุญขอบคุณที่ได้ซอยเชียร์ส่งเสริมเขมจนให้คนฮู้จักขึ้นมาหลายนะครับ ขอบบุญขอบคุณให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อนะครับ ชื่นกายสบายจิตทุกๆท่านนะครับ ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับ หรือว่าถ้าผู้ใดนะครับ พักผ่อนอยู่บ้านนะว่ากักตัวนะครับ ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของให้ดีนะครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ